สี่ห้าสองหนึ่งทำขบวน จี เอ สี่ห้าสามสามโอ้ยขบวนเก้าแปดหกนะครับ ขบวนสองสามสาม ไปสุรินทร์ ใช่หัวรถจาก จี อี เอ วันนี้ก็มายืนรอขบวน เก้าหกเก้า นะครับรถพิเศษเดินทางไปรับทหารใหม่ ทหารเรือผลัดที่สาม ที่ทุ่งสง วิ่งผ่านสถานีรถไฟหลวงจิตรลดา จี เอ สี่ห้าสามสาม ทำขบวน กรุงเทพสุรินทร์ ไฟเขียวแล้วครับ เครื่องกั้นลงเรียบร้อยฝั่ง ถนนราชวิถี โอ้ยเสียงเบรก ออกเดินทางได้ สำหรับรถพิเศษทหารนั้นออกเวลา สิบสองนาฬิกาตรงครับ ตอนนี้ สิบเอ็ดนาฬิกาสี่สิบนาที แล้วมีรถสวนมาครับเป็นฮิตาชิน่าจะเป็น ขบวนสองหนึ่งสองนะรถจากตะพานหิน ฮิตาชิสี่ห้าสองสองทำขบวน โอ้ยขบวนเก้าแปดหกนะครับ รถสินค้าห่อวัตถุด่วนจากสุไหงโกลก ไม่ใช่ขบวนสองหนึ่งสองนะ จอดรอทางนิดนึงครับ จุดตัดถนนศรีอยุธยานั้นยังไม่ นำเครื่องกั้นลง ได้เวลาออกเดินทางแล้วครับ สำหรับขบวนเก้าแปดหก รถสินค้าห่อวัตถุด่วนฮะผ่านจุดตัด ถนนศรีอยุธยา มีรถไฟมาหนึ่งขบวนครับ ช่วงถนนราชวิถี จุดตัดราชวิถี ฮิตาชิครับ ได้สี่ห้าหนึ่งเจ็ดนะฮะ อันนี้น่าจะเป็นขบวนสองหนึ่งสองครับของแท้แน่นอน ไม่พลาดเลยแล้วนะ <laughs> รถจากตะพานหินครับบสพหกศูนย์บชสหนึ่งสามสามห้า บชสหนึ่งหนึ่งสี่แปดบชสหนึ่งหนึ่งสามแปดบชสหนึ่งสองหกเก้าครับ ทั้งหมดทั้งมวลคือ รถจากตะพานหินขบวน สองหนึ่งสอง กำลัง ผ่าน จุดตัดถนนศรีอยุธยา ตอนนี้เวลาเที่ยงนิดๆแล้วนะครับขบวนเก้าหกเก้านอกมาแล้ว เดินทางไปทุ่งสงรับทหารใหม่ ผลัดสาม ทหารเรือนำส่งไปที่พลูตาหลวง ขบวนพิเศษที่เก้าหกเก้านะครับ มาแล้ว ได้เป็นฮิตาชิทำขบวน พวงพิเศษรถเปล่านะครับเดินทางไปรับทหารเรือผลัดที่สาม ผลัดสามทับหกเจ็ดนะฮะเขาจะเรียกกัน เข้าประจำการที่ กองทัพเรือหนึ่งพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก็เดินทางไปรับก่อนนะวันนี้วันที่สามสิบเอ็ด เดินทางกลับ มาเป็นขบวนที่เก้าเจ็ดศูนย์ ถึงบางซื่อทำขบวนเป็นเก้าเจ็ดหนึ่ง เดินทางไปพลูตาหลวง สี่ห้าสองหนึ่งทำขบวน เป็นรถจัดเฉพาะนะฮะด้านข้าง ติดป้ายไว้ว่ารถจัดเฉพาะ มีตู้นอน หนึ่งตู้ครับเป็นตู้แอร์ สำหรับเจ้าหน้าที่ เป็นรถบนทปหนึ่งหนึ่งศูนย์สาม เดินทางปลอดภัยทุกท่านครับ รับทหารกลับมาเข้าประจำการโดยปลอดภัยทุกท่าน เอกโฟโต้ถ่ายไปเรื่อยสวัสดีครับ